ดูเรื่องสับปะรดกันบ้างถือว่าเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่นิยมนำมาเสิร์ฟขึ้นโต๊ะอาหารโดยเฉพาะตามโรงแรมต่างๆ โดยที่จังหวัดพังงาการยางแห่งประเทศไทยค่ะได้เข้าไปส่งเสริมให้เกษตรกรชาวสวนยางพาราหันมาปลูกสับปะรดแซมในสวนยางพาราป้อนให้กับตลาดท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตสร้างรายได้อย่างงดงามนะคะติดตามรายงานจากคุณเพลินพิศชูเสนค่ะ
สับปะรดลูกโตเนื้อเหลืองฉ่ำรสชาติหวานกรอบเหล่านี้คือสับปะรดพันธุ์ภูเก็ตหรือที่คนปากใต้เรียกกันในภาษาถิ่นว่ายาหนัด ถูกนำมาปลูกในพื้นที่ตำบลท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเพื่อป้อนให้กับจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นตลาดท่องเที่ยวแหล่งใหญ่ที่มีความต้องการสับปะรดเป็นอย่างมากแต่มีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่การปลูก โดยการปลูกสับปะรดของเกษตรกรที่ท้ายเหมืองเป็นการปลูกแซมในพื้นที่สวนยางพาราที่มีอายุไม่เกินสามปี ในช่วงหนึ่งปีเกษตรกรจะสามารถปลูกสับปะรดได้สองรอบและทันทีที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จก็จะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงพื้นที่สร้างรายได้โดยรวมปีละไม่ต่ำจากแสนบาทระหว่างรอยางพาราโต
ก็รายได้ดีอยู่ครับพอพอพอเลี้ยงครอบครัวได้ครับ เพราะว่าโรยางก็ต้องเจ็ดปีแปดปีกว่าจะกรีดได้ครับของผมนี่ขายภูเก็ตเป็นหลักครับตลาดภูเก็ต แล้วก็มีเขาหลักบ้างครับแถวเมืองท่องเที่ยวครับส่วนมากจะขายเมืองท่องเที่ยว
ที่ผ่านมาการยางแห่งประเทศไทยได้เข้าไปส่งเสริมให้เกษตรกรชาวสวนยางปลูกพืชแซมและพืชร่วมในสวนยางพาราให้มากขึ้นเพื่อสร้างรายได้เสริมนอกเหนือรายได้หลักจากยางพารา โดยได้ให้ความรู้และส่งเสริมให้เกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่อำเภอท้ายเหมืองพังงาหันมาปลูกสับปะรดเป็นพืชแซมในสวนยางพาราเพิ่มขึ้นจนทำให้ปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกรวมกันราว สี่พัน ไร่ ไม่เพียงช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกรอย่างงดงามเกษตรกรหลายรายยังสังเกตพบความน่าสนใจที่เหมือนกันด้วยค่ะว่าการปลูกสับปะรดเป็นพืชแซมในสวนยางพาราสามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องการระบาดของโรคใบร่วงในสวนยางพาราได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ
พอโค่นยางปั๊บ แล้วก็เลี้ยงยางจนถึงเจ็ดปีถึงจะเริ่มกรีดได้แล้วก็พื้นที่ก็ว่างเปล่าไม่ได้ทำอะไร พอหลังๆนะครับผมมาเริ่มมีการปลูกสับปะรดเข้ามาแซมในในร่องยาง แล้วก็ทำให้เป็นรายได้เสริมขึ้นมา
หลังจากวิกฤตเรื่องโรคใบร่วงชนิดใหม่ของยางพาราในปีที่ผ่านมาเนี่ย เราพบว่าการปลูกแซม ในสวนยางอ่อนเนี่ยปลูกแซมด้วยสับปะรดเนี่ย เป็นมากกว่าเป็นพืชแซมที่เสริมรายได้ เพราะว่าเราพบว่า ในทุกแปลงของสวนยางอ่อนเนี่ย จะไม่มีการระบาดรุนแรงของโรคใบร่วงชนิดใหม่ ซึ่งทางผมและก็ทางน้องๆทีมงานกยทพังงาได้สำรวจทุกแปลงนะครับ
ทั้งนี้หลังการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในอนาคตสับปะรดพันธุ์ภูเก็ตจะมีแนวโน้มเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้นโดยเฉพาะในเมืองท่องเที่ยวหลักๆที่นักท่องเที่ยวเริ่มกลับเข้ามาท่องเที่ยวซึ่งน่าจะเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ชาวสวนยางที่มีอายุยางไม่เกินสามปีได้ใช้โอกาสนี้ในการปรับหรือขยายพื้นที่ปลูกเพื่อสร้างรายได้ได้มากขึ้นค่ะ เพลินพิศชูเสนสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน